Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ แม่อูให้เขามาต่อแถวให้นะคะทุกคน ขอโทษค่ะ ถึงยังลูก
เปิดร้านมาก็คือเดินไปได้ชิวๆ
อะไรไหนออมเล็ตเอาอะไรมั่ง
อยากได้
เอากุ้ง
กุ้ง
นี่นะคะ ออมเล็ตกินหนึ่งชุดใช่ไหม
ใช่ ปกติมันก็กินหนึ่งชุดอยู่แล้ว
อืม แม่อูจะเอาหอยนางรมด้วย อ่ะ ออมเล็ตเทป
ตอนนี้ออมเล็ตรอคิวตั้งแต่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนู้นประมาณตรงเนี้ย ตรงเนี้ยได้อะแล้วมาจนมาถึงตรงนี้เลย ก็คือนานมากเลย พอเขาเปิดร้านแล้วนะ เขาเปิดร้านห้าโมงค่ะทุกคน เขาเปิดร้านแล้วก็คือแบบเดินไปได้ชิวๆเลยแบบ
เอากุ้งสองชุดค่ะ อ่า ออมเล็ตค่ะ
อ๋อ รอตรงนี้ น่ารักมากเลย
อ่ะ ออมเล็ต เดี๋ยวแม่อูจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ออมเล็ตรอนานไหม
อืมไม่ค่อยนานอะแค่ตอนนั้นยังสี่โมงเลย
นานนะออมเล็ต
สี่โมงสามสิบแปด
ใช่เหรอ
จนมาถึงห้าโมง ห้าโมงอ่ะก็คือแบบเขาเดินมาเลยเปิดร้าน
อืม
เดินมาเลยชิวๆรอ
งั้นเอางี้นะ ออมเล็ต
ชิวๆรอ
ออมเล็ตรอตรงนี้ ถ้าเขาเรียก ออมเล็ตก็ไปรับของ เดี๋ยวแม่อูกับพ่อเอ็มไปยืนรอข้างนอก โอเคไหม
ได้จ้า
ได้ ให้ออมเล็ตยืนรอข้างใน พ่อเอ็มดู
ลูกฉันต้องได้กินกุ้งแช่
คนเยอะมากดู ดู ดูนี่นะคะ
หากิน แล้วอย่าไปอยู่เกะกะร้านเขามานี่มา
ยาวมาก
เดี๋ยวเราต้องฝากความหวังไว้ที่ออมเล็ตนะครับว่าจะได้กินหรือเปล่า
เออ เราจะหาเราเจอไหมพ่อเอ็ม
ออมเล็ตน่าจะเป็นเด็กคนเดียวที่ชอบกินแล้วก็ติดอยู่ในนั้นนะ
คน ใช่ มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
ออมเล็ต ออมเล็ต
โอแบกความหวัง นี
นี่่ เขาทำไวมากเลยเขานะค่ะ
ครับ อันนี้สองกล่องปะ
ร้อยสิบห้าบาทค่ะ ก็กล่องละค่ะกล่องละค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่แป๊บเดียวเองค่ะ เนี่ย
เราทำไวเราทำไว
อร่อยว่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่เราจะไปปั๊มลูก
<laughs> ไป คิวยาวค่ะ
เราต้องเดินออกจากคุณยายก่อนนะเดี๋ยวคุณยายจะขอเราชิมนะไม่ได้เราต้องเราต้องเดินหนีคุณยาย
<laughs> คุณยาย
เพราะคุณยายก็อยากรู้มาก
คุณยายบอกว่าอยากกินมากเลย
ในสวนนี่เขาให้นั่งปะ
เข้าเหรอ
ไปดูไหม
ไป ลองลองเข้าไป
เราจะกินยังไงเราจะยืนกินเหรอ
ยังไม่กินก็ได้ ไม่ยังอิ่มอยู่เลย เริ่มออมเล็ตจะกินเลยไหมล่ะ อ่ะไปให้ออมเล็ตดูว่าออมเล็ตกินเป็นไง เข้าไปได้เหรอพ่อเอ็ม
พอได้เป็นสวน
เดี๋ยวเราไปเข้าไปกินในสวนนะคะทุกคน
อุ้ยแมวแมว
พ่อเอ็มกุ้งตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ได้แต่เรามาแกะดู
หนูรอพ่อเอ็มก่อนลูก แมวท้องปะ นี่เราไปหาที่กินกันนะคะพ่อเอ็มจริงๆเขามีที่นั่งให้กินด้วยนะ
มา
นี่พ่อเอ็มหาที่นั่งให้แล้วนะคะ
สตรีทฟู้ดของจริง นี่อ่ะอันนี้คือ
ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร หอมเจียว
หอมเจียว อ่าเชเบตเชเบตนั่งตักป๊าป๊าก็ได้
แค่เห็นน้ำจิ้มเฌอเบ็ทก็คงจะหนีแล้วนะครับ เอาไหม
กินไหม
มาเรามาแกะตัวแรกถุงแรก อุ้ย
ถุงแรก
กุ้ง
กุ้ง
ของเน็ต
อวบนะ ได้กี่ตัวแม่
หกปะ
หกตัวนะครับนี่
ก็คือเยอะอยู่นะ
ไม่กุ้งไซส์ใหญ่เลยนะลูก
นี่นะ อันนี้คือเจ้าต้นตำรับที่หลายคนทำไปไปเลียนแบบเนาะใช่ไหมน้ำน้ำจิ้มมันเนี่ยของเนี่ยป้านีเนี่ยครับมันแรกๆเลยแม่โอ๊
ใช่เหรอ ไม่แน่ใจ อ๋อ
ว้า
เทเข้าไปแล้วครับ
พูดกินอาหารนายอิ่มแล้ว
อืม
อ๋ออิ่มแล้ว
อ่าไม่กินก็ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หรอกกลัวกลัว
เขากินไม่เป็น
กลัวเผ็ด
พ่อเอ็มใส่ครึ่งหนึ่งให้ออมเล็ตหน่อยใส่ครึ่ง
กลัวซีฟู้ดนั่นแหละ
กลัวอะไรนะคะ
หนึ่ง
จริงๆไม่ไม่อิ่มนะเจ๊กลัวซีฟู้ดนั่นแหละ
ไม่
ขอขอขอนิดนึง
พูดซะน่ารักเลย
ใส่เยอะๆเลยลูก
ไม่ลูกก็แยกๆเอากินกิน
มาดูกุ้งเขาดิ
ตัวใหญ่จริงๆนะเหมือนกุ้งลายเสือเลยนะมันใหญ่นะทุกคน
มา เออเป็นกุ้งขาวเลย
ขอใส่มือให้แม่อุ่นหน่อย
อืมอ่า
เดี๋ยวไปแล้ว
ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเพราะว่าลูกไม่ค่อยกิน
ลองชิมเปล่าๆก่อนลองชิมเปล่าๆก่อนลองชิมก่อนอร่อยลองชิมอันนี้คือ
อร่อยนะลูก
อ่ะเคี้ยวลองชิมลองลองชิมกรอบๆเข้าไปเคี้ยวมันจะ
เอาลองแม่ลองกิน
ก็อร่อยไงรู้แล้ว
หวานหวาน
เออเออรู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว รู้แล้วแต่ถุยออก
อ่ะต่อไปคือเราจะใส่หมดไหม
ไม่ครึ่งอัน
ไม่มันมีกี่กล่องอะพ่อเอ็ม
จริงๆแม่อูอ่ะชอบชอบกินนะแล้วก็มีบางเจ้าที่มันเผ็ดเกินไปแล้วก็บางเจ้าที่มันแบบไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่
มันเจ้าก็คือหวานเกินไป
ใช่พ่อเอ็มอย่าใส่หมดเพราะว่าเดี๋ยวลูกเผ็ดใส่นิดเดียวพอ
ครึ่งครึ่งอัน
เขาให้เขาให้มากี่กล่อง
งานขอดมหน่อย
สองขวดให้มันกี่ขวด
ไหนไหนป๊า
สองขวดแม่อู
เหรอไม่ต้องใส่เยอะพ่อเอ็ม
แล้วเบ็ดใส่เองเหรอเบ็ดรู้ปริมาณของเด็ด
เดี๋ยวป๊าป๊าใส่ให้อ่ะไม่เรากินด้วยกันไงลูกเราแบ่งกันโอ้โหโคตรมากแม่อู
โอ้ยเยอะไป
ช้อนอยู่ไหนช้อน
อันเดียวของพี่เม็ด
พ่อ
อ่ะให้ออมเล็ตให้ออมเล็ต
ทีเด็ดคืนนี้แม่อู
ใช่ให้ออมเล็ตกินก่อนเร็วพ่อเอ็ม
พี่เม็ดเกลียดอันนี้มากที่สุดพี่เม็ดเกลียดอันนี้มากที่สุด
อ่ะคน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  คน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 
อ่าคน
หนูคิดว่าพี่เม็ดเกลียดอันนี้มากที่สุด
เออพี่เลยไม่กินผักเลย
เขาล้างมาหรือยังพ่อเอ็ม
ล้างเราแม่อูล้างมาขนาดนี้เขาก็ต้องพร้อมกินแล้ว
อ่าออมเล็ตเข้าปากให้หน่อยค่ะ
โอ้
นัว
แซ่บ
เข้าปากหนูนะไม่ต้อง
โอ้ทำไมเอาตัวใหญ่จังอ่ะมันฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เผ็ดนะลูกระวังนะ
แม่อูดูนะ
อืม
อือหือแม่อูดูดิ้
โอ
โอ้โห โอ้โห
แสบท้องเลยออมเล็ต
โอ้โหดูเข้าไป อืม
เป็นไงบ้างลูก
อันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้กินแก้มลองดู
ฮะ ลองดูลองดูยอดอ่อนด้วยลูกหนอนชอบกิน
เดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยว ลองดู ยอดอ่อนของดีลองเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไปลองเคี้ยว
ยอดอ่อนนะ ลองลองดูลูกลอง
เคี้ยวเคี้ยวไปพร้อมกันอย่ากลืนทำไมกลืนไวจังนะต้องเคี้ยวหรือเปล่า
เออต้องเคี้ยวต้องเคี้ยวเยอะๆออมเล็ตไม่ได้
เออไม่ใช่ว่าเผ็ดแล้วกลืนนะเสียของเลยนะโอ้ยจบแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันถ่ายไม่ออกนะ
เอากินตามเข้าไป
โอ้ยแม่อุ๊ปวดท้องแล้วเนี่ยทำไงดี
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แสบท้องแทน
เห็นแล้วปวดท้องแล้ว
โอ้พี่ไปทิ้งเลยพี่เป็นแม่
พ่อเอ็มขอตัวเล็กๆพอนะ
พี่เป็นเอาผักอะวางในตรงนี้เลยไม่เอา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นสมองเลยเหรอออมเล็ตมันเป็นยังไงมันจะจิมันโหดกว่าทุกร้านไหม
มันเผ็ดไปปะ พอแล้วลูกมันไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะ
อ่ะเอานะดูพ่อเอ็มนะ
โอ้ยโอ้ย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
แซ่บบอแซ่บบอเอ็ม
อร่อย
อ่ะให้แม่อุ๊กินมั่ง
โอ้อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ ไม่ออมเล็ตออมเล็ตระวังนะลูก
แซ่บเวอ
น้ำจิ้มมันไม่ได้โหดอย่างที่คิดเลยแม่อุ๊
ร์
เหรอ
จิ้มดีมาก
อืม
มันคือมันเข้ากับกุ้งมากกุ้งไม่ได้แบบ
ไม่แบ่งคาว
ไม่ดีเออ
อืม
อร่อยอ่ะ
เอาไปใส่เข้าไปคนละสองตัว
แซ่บเวอร์แซ่บเวอ
โอ้ยพ่อเอ็มแบบนึง
ร์
เราต้องตามเข้าไปทันทีแล้วเคี้ยวพร้อมกันมันจะอร่อยมาก
ไม่เอาประมาณพอนะแล้วก็กิน
เดี๋ยวคำนี้ปลาให้เข้างานเลย อ่ะอ่ะไม่ใช่กินเข้าไปก่อนเดี๋ยวปลาตามเข้าไป ออมเล็ตอย่าเพิ่งรีบกลืนนะลูกเคี้ยวนานๆ
ออมเล็ตเคี้ยวก่อนเคี้ยวนานๆเดี๋ยวมันไม่ทาย
ใครกินไม่
พ่อเอ็มใส่ถั่วไปอีกเอ้ยไม่ใช่หอมเจียว
อืมแต่หอมเจียวน้อยไม่อร่อย
ออมเล็ตเคี้ยวไปลูกมันมันเข้ากัน เข้าใจไหม
อ่ะอันนี้หมดแล้วเหลือของพ่อเอ็มกับแม่อุ๊
ไม่ต้องขยะแขยงมันผักก็คือ
เคี้ยวเข้าไปเคี้ยวมันจะมันจะเข้ากันลูก
มันเข้ากันไหม ลูกต้องพยายามกินแบบนี้นะ
นี่คือการฝึกเริ่มต้นนะครับในการกิน
อืม
นี่คือสตรีทฟู้ดของจริง ดูดิ
อันนี้ก็หนอนหนอนชาเขียว
นี่ก็กินเป็นชาเขียวเลยกินเป็นหนอนชาเขียวเลยนะแม่
พอแล้วลูก
เดี๋ยวแกะถุงใหม่ให้เดี๋ยวแกะถุงใหม่ให้เดี๋ยวแกะถุงใหม่ให้นะ
ใจเย็นใจเย็น อันนี้คนละสองตัวก่อนนะลูก
อันนี้เราแบ่งเท่ากันนะลูก โอ้แต่ของเขาตัวใหญ่นะแม่โอ้นะ
อืม
เฮ้ยคนว่าแม่ง แตกต่างว่ะแตกต่าง
ดีนะ แตกต่างกว่าที่เรากินมาใช่ปะ
ครั้งแรกที่เรากินที่ ที่ไหนนะ ห้างอะไร
ที่เซ็นทรัลเวสเกต
เวสเกตอ่ะก็ยังไม่ขนาดนี้นะ
ใช่แล้วก็มีที่ซีคอนบางแคด้วย
มาแม่โอ้เอาแล้วนะ
ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ว่ากุ้งยังคาวอยู่
แต่อันเนี้ยอร่อยกว่าที่อื่นเลย
อันนี้แบบคือไม่เหม็นคาวเลย
อืม อืม
อืมขอกินนี่ก่อน
กินกันข้างถนนแบบนี้เลยนะ
นี่แม่ขอกินนี่ก่อน อืม
คิดว่าถ้า ประมาณแบบ ไม่เกินแบบประมาณ
พริกก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ
อืมใช่มันไม่ได้เผ็ดโดดบางร้านแบบขมเลยอ่ะ
นี่นะคะ
เอาแบบว่าประมาณเจ็ดขวบหกขวบอะกินไม่ค่อยได้
นี่นะคะ
อื
หวาน
อ
อืม
เจี๊ยบ
อือดูแม่โอกินผักคะน้านะ
อืม
อือหืออือหือ
อืม อืม
อืมสุดยอดผักคะน้าเขาอ่อนมากเลยนะแม่โอ
อุ้ยเต็มหน้า
ผักคะน้าแบบนี้เขาใส่ขาหมูเลยเนาะ
พ่อเอ็มมา
อ่ะเดี๋ยวให้ออมเล็ตเขาไปกินของเขาเองนะ
คือผักคะน้าคือผักคะน้ามันอร่อย
แกะ
ออมเล็ตรอคิวนานไหม
มากเลยอะ
ออมเล็ตเป็นคนรอคนเดียวเพราะออมเล็ตชอบกินนะครับโอเค
คือผักคะน้ามันอร่อยมากเลยอะ
ไม่นานมากนะ
ใช่ โอเคนะครับเราก็มาบรรทัดทองมาหาของกินนะออมเล็ตก็ถ่ายคลิปของกินน่ารักน่ารักนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตด้วยนะคลิปนี้ไปแล้วนะออมเล็ตเราปล่อยให้ออมเล็ตเขากินคนเดียวไปแล้วกันครับ เดี๋ยวมาคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ๋อ
ยิ้มหน่อยเร็ว บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ซีฟู้ดนะคะ
บอย